มาเก็บบักถั่วจ้า นี่ บักถั่วเก็บไปไปใส่ผัดกะเพรานะพี่น้องนี่ จะได้อยู่ประมาณบ่หลายหน่วยดอกจ้า เพราะว่าเขาวันเริ่มลูกน้อยแล้วเนาะจ้าแต่กำลังออกดอกกำลังออกดอกอีกพี่น้องนี่จ้ะกำลังออกดอกกำลังอันต่อกิ่งเลยพูนน่ะ ลูกน้อยๆเขาจ้า แม่เล็กปลูกไว้ข้างบ้าน เก็บบักถั่วไปไว้จะใส่อันผัดกะเพราให้ลูกก่อนจ้าพี่น้องพามาเก็บบักถั่วเบิ่งทั้งนั้นก็เป็นบักแตงทางนี้เป็นบักถั่วนี่ได้สามสี่หน่วยก็พอใส่จ้าผัดกะเพราเป็นบักถั่วข้างบ้านที่เฮาปลูกไว้นี่มึงมีฮอดมดตะแดงมาอยู่พี่น้องมึงจ้านี่ละจ้าฝนตกเบิดคืนบรรยากาศก็เลยสดชื่นเบิ่งบักพริกกำลังงามพริกกำลังงามจ้าท่านั้นก็สิเป็นดาวเรืองกำลังต้นกำลังสวยเลยพี่น้องนี่จ้ะเป็นบักทั่วพามาเบิ่งบักเขียนี่ไม่ได้ปลูกใส่ถุงแสนดีไว้แล้วก็คลุมด้วยผ้าวัชพืช เพื่อที่สิเฮาบ่ได้มาเอาหญ้าเขายากเนาะจ้ะนี่จ้ะบักเขียเฮากำลังเป็นหน่วยพี่น้องเบิ่งบักเขียกำลังเป็นหน่วยจ้ะปลูกเก้าหลุมสิบหลุมก็พอกินนี่จ้าปลูกไว้จะเป็นพืชผักสวนครัวนี่ในบ้านเฮาบักถั่วหน่วยซ้ำนี่ก็เอาด้วยเนี่ยจ้ะนี่ก็เอาที่ไปเอาไว้ใส่ผัดกะเพรานี่เขาเก็บบักถั่วจ้าไว้ใส่ผัดกะเพรานี่จ้านี่เป็นบักเขียเบิ่งใบใหญ่ใหญ่บักเขียนี่ปลูกแบบธรรมชาติคักๆเลยเนี่ยพี่น้องบ่ได้ใส่อิหยังใส่แต่ขี้งัวซื่อๆจ้ะอิหยังก็บ่ได้ฉีดปุ๋ยปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ปลูกแบบธรรมชาติก็สิมาเที่ยวเด็ดใบเขาออกแบบนี้เท่านั้นก็สิเป็นบักแตงจ้าปลูกพอได้กินปลูกพอได้กินพี่น้องนั่นก็แตงบักแตงก็บ่งามดอกเพราะว่ามันเขาบ่ได้ฉีดอีหยังเขาได้กินหลายหุ่นแล้วจ้าแตงนี่หน่วยบักแตงเขาพี่น้องนี่เป็นผลผลิตในสวนเขาที่เขาเก็บกินได้มื้อละหน่วยสองหน่วยก็เอาเขาบ่ได้เน้นแบบนั่นหลายเนาะจ้าเป็นผลผลิตให้เบิ่งพืชผักสวนครัวในสวนเขานี่พี่น้องบักเขียเขาก็งามงามกำลังออกดอกกำลังเป็นหน่วยพูนกำลังเป็นหน่วยน้อยนี่จ้าอันนั้นก็สิเป็นบักพริกบักทั่วบักทั่วนี่ได้กินหลายหุ่นแล้วได้ตำได้ใส่ผัดกะเพราได้ทีละสี่หน่วยห้าหน่วยนี่จ้าเป็นพืชผักสวนครัวที่เขาปลูกไว้ในบ้านดูแลง่ายจ้าพี่น้องบ่ได้เอาหญ้าเอาค้ายากนี่จ้านี่พามาเก็บผักเก็บบักแตงกับบักกันทั่วเขาจะใส่ผัดกะเพราให้ลูกจ้าเด็กน้อยเขาก็กินซ้ำนี่เลยพี่น้องจ้าขอบคุณทุกการรับชมนะคะกำลังออกหน่วยพี่น้องกำลังงามจ้า